พรีวิวก่อนอ่านมังงะวันพีช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ความจริงใกล้เปิดเผยเต็มทีและลูฟี่นั้นมีสิทธิ์ได้เจอกับฟิกาแลนด์แชมร็อกในเร็วๆนี้นี่แหละสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพรีวิวนะครับก่อนได้อ่านมังงะวันพีช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด เป็นการพูดคุยกันนะครับในตอนที่ผ่านมานี้มีอะไรน่าสนใจบ้างและจุดไหนน่าจะเชื่อมโยงสู่ตอนหน้าเรียกได้ว่ามังงะวันพีชในตอนนี้นะครับเนื้อเรื่องนั้นดุเดือดเข้มข้นเหลือเกินนะครับถ้าใครพลาดไปบอกเลยว่าใส่เจียเสียใจด้วยนะครับเนื้อเรื่องกำลังมันเลยโอเคเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเลยในตอนที่ผ่านมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นั้นเป็นหนึ่งตอนเลยนะครับที่ผมมองว่านะครับเรื่องราวและการจะเรียกว่าเป็นคดีก็ได้นะการสังหารกษัตริย์ฮาราวนะครับของเจ้าชายโลกินั้นค่อนข้างมีเงื่อนงำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลสักเท่าไหร่ซึ่งเชื่อได้ว่าในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด หรือว่าตอนหน้านั้นเราคงได้เห็นนะครับเรื่องราวที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะอย่าลืมว่านะครับหลังจากเหตุการณ์ที่กษัตริย์ฮาราวนั้นได้เสียชีวิตไปโดยหลังจากนั้นนะครับมีเพียงแค่โลกิแล้วก็ปู่ยาวเท่านั้นนะครับที่รับรู้ในเหตุการณ์คืนวันนั้นและประเด็นเลยก็คือนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวปราสาทนะครับก็ถูกปิดตายเท่ากับว่านะครับมันแทบสืบชัดเจนอะไรขนาดนั้นการที่กลุ่มโจฟางเข้ามาในนี้อาจจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติไปก็ได้เรื่องราวนะครับที่เหล่าคนในเอลบาฟนั้นรับรู้เกี่ยวกับคนยักษ์นะครับเกี่ยวกับเจ้าชายโลกิที่สังหารกษัตริย์ฮาราวไปอาจจะเป็นเรื่องราวนะครับที่อาจจะเป็นคนละมุมคนละขั้วเลยก็ได้จึงนับได้ว่าในตอนหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด นั้นสำหรับผมมองว่าจะเป็นตอนนะครับที่มันน่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับประเด็นพวกนี้นะครับเพราะว่าน่าจะเป็น main point หลัก main point สำคัญเลยล่ะงานวันพีชในภาคเอลบาฟนะครับว่าสรุปแล้วแนวทางของเรื่องนั้นจะไปในทิศทางไหนนะครับเพราะปัจจุบันนี้ถือว่าเนื้อเรื่องนั้นโคตรเข้มข้นเลยนะโดยส่วนตัวผมมองว่าแม่งน่าสนใจนะครับยิ่งกว่าภาควาโนะเสียอีกนะครับคือภาควาโนะเนี่ยมันมีความเข้มข้นก็จริงนะแต่ผมมองว่าการปูหรือการลำดับเนื้อเรื่องนั้นมันยังดูตื้นเขินนะครับเมื่อเทียบนะครับกับภาคเอลบาฟมันดูแบบมีปริศนาต่างๆมากมายมีสิ่งที่มันน่าสนใจนะครับนี่ยังไม่นับรวมนะครับเกี่ยวกับการปรากฏตัวขึ้นนะครับของฟิกาแลนด์แชมล็อกชายผู้หน้าคล้ายแชงอีกนะครับคือเรื่องราวทั้งหมดนี้ล้วนน่าสนใจทั้งนั้นเลยและน่าจะเป็นการไขปริศนาที่สำคัญด้วยเกี่ยวกับเจ้าชายโลกีเพราะว่าในตอนที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่าเจ้าชายโลกีนั้นถูกบีบบังคับนะครับทุกอย่างนะครับโดนกระทืบแล้วกระทืบอีกนะครับก็ยังไม่เข้าร่วมที่อัศวินเทพทั้งที่นะครับจะได้รับสิทธิ์และศักดิ์ในการเป็นเผ่ามังกรฟ้าเลยนะคิดดูแล้วกันว่านะครับถ้าหากว่าโดนบีบไข่เนี่ยเผลอๆพี่แกนั้นก็ไม่ยอมนะที่จะเป็นนะครับเผ่ามังกรฟ้าหรือภาคีอัศวินเทพเลยด้วยซ้ำจุดนี้น่าสนใจมันแปลกมากๆเลยนะครับถ้าคนมันเลวจริงมันใฝ่สูงจริงๆต้องการทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการจริงๆเหมือนที่เคยกล่าวมาก่อนหน้านี้ทำไมต้องทำอย่างนี้ล่ะอันนี้น่าสนใจมากๆและประเด็นในตอนหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด นั้นผมมองว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันน่าสนใจมากกว่านี้ อาจจะมีการเปิดเผยข้อมูลนะครับที่เรานั้นได้รับรู้และอาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับในสิ่งที่เราเข้าใจมาโดยตลอดเลยก็เป็นไปได้แต่มันมีจุดหนึ่งนะครับที่ผมนั้นโคตรสงสัยเลยนะครับและก็ควรจะเฉลยด้วยนะใน หนึ่งถึงสอง ตอนข้างหน้าเกี่ยวกับประเด็นนะครับการมาละกันนะครับของฟิกาแลนแชมล็อกแล้วก็กุนโกะทำไมนะครับทั้งสองคนนี้ต่อสู้กันหนักหน่วงขนาดนั้นและทำไมลูฟี่ของเรานั้นถึงไม่ได้รับรู้นะครับการมาของเขาคนนี้เลยทั้งที่นะครับตอนที่ลูฟี่นั้นมาที่เอลบาฟเนี่ยยังรู้เลยนะครับถึงการมีอยู่ของโลกิที่อยู่ Underworld ลูฟี่นั้นยังลงไปรับได้เลยนะครับแต่ทำไมเนี่ยลูฟี่ไม่รับรู้ถึงสิ่งนี้อย่างน้อยๆก็ต้องรู้ว่าโลกินั้นเกิดภัยอันตรายอยู่ทำไมเป็นแบบนั้นนะครับผมไม่รู้นะว่าเป็น plot hole หรือเปล่านะครับ feel แบบว่าอาจารย์โอดะลืมไปไหมเกี่ยวกับประเด็นนี้หรือนะครับเป็นอะไรที่สามารถซ่อนเร้นได้เป็นความสามารถบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าที่สามารถซ่อนเร้นสิ่งสิ่งนี้ได้จุดนี้น่าสนใจเพราะอย่าลืมว่าไอ้พวกเนี่ยก็คือแชมล็อกกับบุนโกะนั้นเป็นถึงภาคีอัศวินเทพนะครับอย่างน้อยๆพลังความสามารถนั้นไม่ธรรมดาแน่นอนส่วนในตอนหน้านะครับก็คงจะมีการเปิดเผยนะเกี่ยวกับฟิกาแลนแชมล็อกที่มันมากกว่านี้ผมคาดหวังนะว่าตอนหน้าจะได้เผยนะครับพลังที่แท้จริงของแชมล็อกแล้วเพราะว่ามันก็มีการเกริ่นเอาไว้เนาะว่าในท้ายที่สุดแล้วการมาของแชมล็อกครั้งนี้ก็คือต้องให้โลกินั้นได้กลายเป็นหนึ่งในภาคีอัศวินเทพให้ได้แต่นะครับน่าจะเป็นเบื้องบนนั้นสั่งมานะครับและนะครับไอ้หลักๆเลยเนี่ยถ้าโลกิไม่เข้าภาคีอัศวินเทพก็ต้องให้นะครับอาณาจักรเอลบาฟนั้นอยู่ภายใต้อานัตของตนเองให้ได้นะครับคือเป้าหมายหลักๆเนี่ยก็คือให้เอลบาฟนั้นอยู่ภายใต้อานัตของฝั่งรัฐบาลโลกนั่นแหละนะครับและการดึงโลกิมาเป็นภาคีอัศวินเทพเพราะต้องการให้โลกิปกครองที่นี่และเมื่อเป็นภาคีอัศวินเทพปั๊บเท่ากับว่าเอลบาฟนั้นก็อยู่ภายใต้เงื้อมมือของเขาเองนั่นแหละครับเป้าหมายหลักๆมีเท่านี้ประเด็นเลยโลกิไม่เข้าร่วมทำให้ในตอนหน้าเราอาจจะได้เห็นแล้วล่ะพลังของแชมร็อกนั้นเป็นอย่างไรและสิ่งที่มันโคตรของโคตรน่าสนใจที่สุดเลยอยากจะรู้สเกลพลังนะครับของแชมล็อกในฐานะหัวหน้าภาคีอัศวินเทพคนใหม่ว่าสรุปแล้วเฮียแกนั้นพลังอยู่ในระดับไหนกันนะครับคือตอนนี้หลายคนเนี่ยก็ประเมินแชมล็อกไปว่าเอ้ยมันก็ควรอยู่ระดับพลเรือเอกหรือเปล่าหรือว่าอะไรอันนี้ถ้าโดยส่วนตัวจากที่คิดนะอันนี้ยังไม่เห็นนะว่าเป็นยังไงผมมองว่ามันควรอยู่ในระดับที่เหนือไปกว่าพลเรือเอกจอมพลเรือเลยได้ซ้ำนะครับมันควรอยู่ระดับที่มันสูงมากๆเพราะอย่างน้อยๆแชมล็อกคนเนี้ยถ้านะครับย้ำว่าถ้าเป็นพี่น้องของแชงค์จริงๆเป็นฝาแฝดของแชงค์จริงๆฝีมือผมว่าก็ควรไม่ได้แตกต่างจากแชงค์เลยด้วยซ้ำถ้ามันจะเหนือกว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะแชงค์นั้นเขียเสียแขนข้างนึงใช่ไหมแล้วก็มีอะไรต่างๆมากมายแต่นี่แชมล็อกเนี่ยก็คือมีครบหมดเลยได้รับการฝึกฝนอย่างดีนะครับในฐานะหนึ่งในภาคีอัศวินเทพอย่างน้อยๆฝีมือความสามารถผมมองว่าต้องไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะหากเราไปเทียบกับหัวหน้าภาคีอัศวินเทพคนก่อนนะครับอย่างฟิกาแลนกาลิงนั้นกาลิงโคตรเก่งเลยนะครับเป็นระดับตัวท็อปนะครับของเผ่ามังกรฟ้าตั้งแต่สมัยหนุ่มๆวัยรุ่นเลยเพียงแค่ว่าเฮียแกนั้นไม่ได้ถูกโปรโมทยกเป็นนะหนึ่งในห้าผู้เฒ่าเท่านั้นเองปัจจุบันนี้ถูกยกไปแล้วนะครับจึงทำให้ทางด้านแชมล็อกก็น่าสนใจมากเรื่องฝีมือของเขานะครับคือคาดหวังแหละนะครับว่าอย่างน้อยๆมันควรจะเก่งนะถูกปูมาสักขนาดนี้ส่วนประเด็นที่ว่าเป็นอะไรกับแชงหรือเปล่าเอาผมมองว่าอันนี้มันเกินกับ เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างน้อยๆมันต้องเป็นนะครับอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่หลายคนคาดเดาเป็นผีน้องเป็นฝาแฝดหรือแม้กระทั่งร่างโคลนมันสามารถเป็นได้หมดแหละครับอยู่ที่ว่าจะเป็นอะไรเท่านั้นเองแต่ในท้ายที่สุดแล้วยังไงก็เก่งระดับเทพแน่นอนอยู่ที่นะครับเราเฝ้ารอนะครับในการรับชมเปิดเผยเท่านั้นและในตอนหน้าก็คาดหวังนะและคิดว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ลูฟี่รับรู้แล้วนะครับถึงการมานะครับของฟิกาแลนด์แชมล็อกแต่อาจจะยังไม่ได้ต่อสู้กันเลยในตอนหน้านะครับก็ feel วันพีซนั่นแหละเอ้ยรู้นะเดี๋ยวกำลังมุ่งไปแต่การต่อสู้นั้นถ้าต่อสู้เลยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับอยู่ที่ว่าจะเป็นยังไงเพราะจะเอาจริงๆแล้วภาคนี้สรุปแล้วผมมองว่าเนื้อเรื่องก็ไม่ได้เดินช้านะถือว่าเดินเร็วเลยนะครับเข้าภาคมาปั๊บมีภัยมาแล้วและกำลังต่อสู้และก็คงมีการเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างนะครับก็คาดหวังนะให้จบประมาณ สองถึงสาม ปีนี้นะครับคือไม่อยากให้มันยืดไปเยอะสองปีผมว่าก็กำลังดีแล้วเท่ากับว่าเนื้อเรื่องก็ประมาณสองปีกว่าๆนะครับอย่างวาโนเอลบาฟเนี่ยก็มองว่าสเกลพลังนะครับหรือว่าสเกลของภาคต้องเรียกสเกลของภาคละกันก็ใหญ่นะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยระดับเวลานะครับประมาณนี้กำลังดีไม่อย่างนั้นมันจะยืดเกินไปนะครับสองปีนี่เยอะนะไม่ใช่น้อยๆเลยด้วยซ้ำซึ่งเราก็ต้องรอดูแหละครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อในทิศทางสำหรับภาคนี้นะครับซึ่งมันน่าสนใจหลายจุดเลยยังไม่นับรวมนะครับว่าทำไมการผู้คนในเอลบาฟนั้นถึงคิดว่าโลกินั้นเลวมันชั่วเหลือเกินมันเกิดการใส่ร้ายหรือเปล่าหรือว่าอะไรนะครับหรือแม้กระทั่งกษัตริย์ฮาราวเองที่ดูมีความแปลกๆละกันนะครับเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปพูดแยกอีกทีเพราะว่ามันเรื่องราวเยอะนะเกี่ยวกับกษัตริย์ฮาราวที่ผมมองว่าบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เป็นแนวคิดของเขานั้นมันดูแปลกไปนะเอเองมันคนดีเหลือเกินเกินไปหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราค่อยพูดกันเกี่ยวกับประเด็นนี้และทุกคนคาดหวังอะไรกันบ้างนะครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยเพราะเชื่อว่าหลายคนนั้นก็คาดหวังที่จะเฝ้ารอในการรับชมเลยล่ะสำหรับมังงะวันพีชในตอนถัดๆไปนะครับอ่ะก็คอมเมนต์มาและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับแล้วก็ย้ำเตือนว่าอยากรับชมอะไรเกี่ยวกับวันพีชคอมเมนต์มาได้เลยนะครับช่วงหลังเนี่ยจะพยายามทำคลิปข้อมูลเยอะขึ้นเพื่อให้หลายคนนั้นได้รับข้อมูลว่าจะเป็นข้อมูลเก่าข้อมูลใหม่จะได้แบบว่ามีรายละเอียดต่างๆมากมายผู้คนได้รับชมสำหรับปีนี้ สองพันยี่สิบห้าสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ